สวัสดีครับ ทัดเกียรติฟาร์มครับผม พี่น้องครับอ่ามื้อนี้อ่าเราจะมีสาระดีๆ ในการอ่ารักษานกกระจอกเทศอ่าใส่ง่ายครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ อ่าเป็นการรักษานกเจ็บตาครับผม อันนี้ก็ ต้องต้องแจ้งอ่าพี่น้องทุกคนนะครับผมช่วงช่วงหน้าฝนนี่อันตรายครับผมเพราะว่าอ่านกกระจอกเทศจะเจ็บตาได้ตลอดครับผมเพราะว่าอย่างว่าที่เกิดจากอ่าน้ำน้ำฝนน้ำค้างหรือว่าน้ำขี้ตมที่อยู่ในคอกนกกระจอกเทศครับผมจังผมเนี่ยโอ้ย ประสบปัญหาทุกปีครับผมน้ำขังครับนี่อ่าเขาจะให้เบิ้งครับผมเดี๋ยวอ่าบ่ทันให้เบิ้งตัวยาครับผมก็บ่มีหยังครับตัวยาก็เป็นยาหยอดตาของคนครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ให้เบิ้งไอ้นกกระจอกเทศครับผมเดี๋ยว อ่าสับนี้เป็นตัวแง่เลยครับผมเขาจะ มาเบิ้งวิธีการรักษาเบื้องต้นแล้วก็วิธีการจับนกครับผมอันมื้อนี้อ่าพอดีมาเห็นแล้วก็สิรักษามือเปล่าโดยที่เฮาบ่ได้ใส่อุปกรณ์ครับเบิ่งว่าเฮาจะเฮ็ดได้บ่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียวครับอันนี้ผมตั้งกล้องไว้เนาะเดี๋ยวผมซูมเบิ่งก่อนครับผม นี่ครับ นกตัวนี้ครับพ่อพ่อพันธุ์ฟิลิปเอ้ยฟิลิปครับผมนี่ครับเห็นบ่หน้าตาเขาครับผมนี่เห็นตาเขาบ่ครับนะ เก็บตาครับข้างหนึงครับผมหมู่บ้านยังดีๆครับขึ้นเดียวครับพี่น้องคันเห็นแล้วอย่าปล่อยไว้โดนครับอ่าคันปล่อยไว้โดนกับโอกาสที่นกจะ เจ็บตาหรือว่าเฮ็ดให้ติดเชื้อล่ามเข้าหาหาสมองได้เลยนะครับพี่น้องบ่แม่นธรรมดาได้ครับการเจ็บตาของนกกระจอกเทศคืออ่าหนึ่งจะเฮ็ดให้เขาบ่กินอาหารสองจะเฮ็ดให้เขาเจ็บป่วยสามแผลที่ที่ติดเชื้อนี่ก็คืออ่าเฮ็ดให้นกนกบ่สำบายแล้วบ่กินอาหารไปเลยครับผมพี่น้องอืมเดี๋ยวผมจะมีวิธีการรักษาแบบใดก็ค่อยเบิ่งครับผมเดี๋ยวผมจะเบิ่งตัวยาครับแล้วแล้ววิธีการจับช่วงนกที่บ่สำบายนะครับผมเฮาก็เตรียมไว้จะมีน้ำเกลือครับผม น้ำเกลือน้ำเกลือคือคือน้ำเกลือหยอดจมูกครับพี่น้อง น้ำเกลือยาหยอดจมูกของไอ้เด็กหน่อยครับสามารถเอามาล้างตาครับเป็นหยังก็ใส่น้ำเกลือครับผมเราต้องใส่น้ำเกลือก่อนครับวิธีรักษาเพราะว่าบางที่มันจะมีเศษดิน อ่าอาจจะมีเศษดินเศษที่อย่างที่ว่าอยู่ใน ในตาเขาครับผม <coughs> เพราะว่าในตาเขาหนาก็คือ คืออาจจะมีขี้ดินมีเศษที่หยังเข้าไป เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นคอกที่ติดน้ำแข็ครับเบิ้งพี่น้องโอ้คอกผมนี่มื้อนี้ผมจะสั่งดินเข้ามาครับผมผมจะถมครับเพราะนี่ช่วงนี้เฮ็ดหลายอย่างครับทั้งอ่าทั้งเฮ็ดเพิ่งพร้อมทั้งเฮ็ดเพิ่งหมาแงนให้นกครับผมแล้วก็เฮ็ดไอ้ นี่แหละครับถมดินถมหยังเราก็เฮ็ดเพิ่งให้ตัวสิแล้วก็โอ้นกมาเก็บตาครับเดี๋ยวนี่อุปกรณ์ที่เฮาจะใส่ครับผมนี่ อันนี้เป็นยาหยอดตาครับผมเห็นปะครับผมยาหยอดตาหาซื้อได้ตามร้านเภสัชครับผมอันนี้จะใช้เป็นชนิดของคนครับผม ชนิดของคนสามารถอ่า สามารถใส่ได้ครับผมกล่องคือผสมนี่ครับผมยี่ห้อนี่ครับผมที่ใส่ประจำสองจะเป็นนี่ครับผมนี่น้ำเกลือไว้ล้างตาครับผมนี่ราคาประมาณนี้ครับสามสิบห้าบาทครับผมนี่ยี่ห้อผมบ่ได้โฆษณาบ่มีส่วนใดส่วนเสียครับผมแต่ว่าเฮากะเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางครับตัวนี้เฮาจะฉีดเข้าในลูกตาเขาก่อนแล้วตัวนี้เฮากะอ่าล้างตา อ่าวิธีล้างก็ <coughs> ว่าง่ายก็คือ พยายามอย่างหน่อยเฮ็ดให้ได้มือละสองรอบครับผมคือเช้ากับแลงครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอาการนก ต่อไปอีกครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเริ่มหยอดตาครับเราก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงอุปกรณ์ไว้อยู่ในกระเป๋าของเราครับผมพี่น้อง ผมมีคนทายให้คือเก่าครับพี่น้องอาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อเดี๋ยวผมจะ จัดการนกก่อนที่นี่ ที่เขามาหายบ่บ่ครับผม กับเจ็บตาไปจังซี่เหรอครับนก มาลงมา มาลงมา ขอให้ยินเสียงก่อนครับ ว่าเขาเจ็บตา ต้องเบิ่งจังหวะที่เขาเข้ามาก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาเข้ามาเฮาก็สิ อันดับแรกคือเตรียม เตรียมหยอดตาก่อนไอ้เตรียมล้างตาครับผม บ่มีผู้ซอยก็สิเฮ็ดยากแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่เฮาก็สิเฮ็ดด้วยความรวดเร็ว อันดับแรกเตรียม เตรียมก่อนครับ นี่เปิดฝาขวดให้เรียบร้อยแล้วครับผม เราหาพื้นที่ที่เฮาจะจะจับยาได้ครับผม นี่ครับเฮาก็สิเตรียมไว้จังซี่ฝาเฮาออกไว้เลยครับผม พี่น้อง ไอ้ ก็ว่านกตื่นครับผมพี่น้อง ก็โอ้ยมือ มือซ้ายผมก็บ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง มือซ้ายผมก็บ่ค่อยดีปานใดโอ้พลาดแล้วครับรอบแรกอ่ะรอบเบิ่งรอบสองครับผม รอบสองนี่แหละครับคันเฮ็ดผู้เดียวเป็นจังซี่ครับแต่ว่าคัน มันหลายสิ่งหลายอย่างก็คือว่าเฮา เฮาต้องหาวิธีครับผม ครับผมหลังจากที่เฮา หยอดตานกกระจอกเทศเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับตัวผู้ตัวนี้ครับเมื่อเช้าที่ปั๊มกันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงครับผมว่าจะมาหยอดยาอีกเพิ่มครับแต่ว่ากะ ตาเมื่อนดีแล้วครับผมเดี๋ยวส้มเบิ่งครับไปเร็วแท้ย่านครับผมเมื่อเช้าฟิตกัน นี่ครับตาเมื่อนแล้วครับเบิ่งสังเกตครับนี่เมื่อนสองตาแล้วครับนี่แหละพี่น้องถ้าเกิดว่าเฮาอยู่กับคอกนก ถ้าเฮาเห็นเฮาก็รีบรักษาครับผมอย่าปล่อยไว้โดนครับนี่ครับตาที่เก็บเมื่อเช้านะครับผมนี่ ก็คือตอนนี้ก็เมื่อนได้แล้วครับผมนี่เห็นบ่ครับสองตาเมื่อนได้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผมซูมให้เบิ่งน้อนี่แหละครับการรักษาก็ง่ายๆครับผมมียาติดไว้ก็จำพวกยายาหยอดตาครับแต่ว่าก็บ่ทันได้หายดีปานใดครับผมยังมีน้ำตาอยู่เดี๋ยวมื้อแลงตอนบ่ายๆเฮาก็สิหยอดอีกรอบนึงครับนี่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เมื่อนตาได้แล้วครับผม ถ้าเป็นไม่ก็รีบรักษาครับอย่าเอาปล่อยไว้โดนครับนี่ตาเขายังปรือๆอยู่ครับก็ยังดีขึ้นกว่าเก่าครับผมเอาว่าจังใดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศเวลาเขามีอ่าอย่างที่ดีๆเขาจะได้ลงไว้ในช่อง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไว้เบิ่งศึกษาเป็นแนวทางในการรักษาในการเลี้ยงนกกระจอกเทศนะครับผมครับผมหลังจากที่เขาหยอดตาพ่อพันธุ์ฟินฟิลิปครับผมพ่อพันธุ์นางห้าฝุ่นครับผมตาที่เขาเก็บเมื่อวานครับผม นี่เดี๋ยวให้จะสู้เหมือนเบิ่งครับ นี่ครับปกติแล้วครับผมพี่น้องปกติแล้วครับผม เมื่อใดทั้งสองข้างเมื่อเช้าก็ไม่กินอาหารครับก็ดีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับผมอ่าคันเพิ่งเห็นแล้วถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเขาเก็บตาครับผมก็รีบรีบรีบหยอดตาให้ครับผมก็คือใส่อ่ายาหยอดตาของคนนี่แหละครับผมจับปากแบบที่ผมเฮ็ดเมื่อวานนะครับผมจับปากไว้แล้วก็บีบใส่แล้วครับแป๊บเดียวครับผมนี่สาเหตุ สาเหตุที่นกเก็บตาก็เกิดจากตรงนี้แหละครับขี้โคลนครับกำลังสั่งดินอยู่ครับผมกำลังสั่งดินมาเมื่อเช้าก็ตัดทำความสะอาดคอกแล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นเชื้อราเนาะพูนะโอ้มีน้ำอยู่ข้างในครับพี่น้องเอาวางได้ก็ดูแลสุขภาพ นกให้ดีแล้วครับช่วงหน้าฝนนี่ครับผมพอฟิลิปหายแล้วครับสวัสดีครับ